สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวกับคุณประวัติดิติเตจะโยสกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญจะพาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์อำนวยการบริการประชาชน โดยโครงการชลประทานอำนาจเจริญและกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน หรือชุมชนโนนจานนี่ครับมาเบิ่งคลองส่งน้ำใสสะอาดครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ปีประชาชนมาครับเล่นย่ามแมลงครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนชุมชนชานเมืองครับก็ได้ หลั่งไหลออกมาเล่นน้ำมันฮ้อนครับพาลูกหลานมาเล่นน้ำนี่ <laughs> น่าฮักน่าฮัก แต่ก็ครับทาง ครับผู้อำนวยการครับชลประทานจังหวัดอำนาจเจริญเฮาโดยนายกัตสิทธิ์ครับธนพลพิพัฒน์ครับผู้อำนวยการเพิ่นกะได้ให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันเขียนป้ายบอกอันตรายมองนั่นมองนี่เขียนป้ายไว้ครับผู้ปกครองเฮาได้นำบุตรหลานมาเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังครับอย่าให้พลาดสายตา <laughs> นี่เป็นเป็นห่วงอีกครับกับร้านค้าก็ชื่นชมครับร้านค้าเฮากะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับโดยเฉพาะครับผู้ที่มาท่องเที่ยวป้องนี่ครับจะเห็นได้ว่านี่มีถังดำครับนี่ถุงดำเพิ่นจะตั้งไว้เป็นระยะระยะผู้ที่มาท่องเที่ยวขอความร่วมมือครับให้นำขยะไปใส่ในถุงอ่าบ่ให้ถิ่มไปวละสะทรายบ่ให้ถิ่มไปครับ ทุก ที่ครับให้ทุงให้ถิ่มใส่ในไอ้ครับเอ่อครับรักษา ความดีงามความสะอาดได้ครับเพื่อว่าให้เป็นให้ลูกให้หลานเฮาได้เรียนนี่แม่ค้าก็ยิ้มได้ครับแม่ค้าเพิ่นก็ได้มาขายของครับเพิ่นก็วางร้านเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือครับเอ่อครับเป็น ครับสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนคนจังหวัดอำนาจเจริญเฮาโดยโครงการชลประทานนี่ครับชุมชน คลองส่งน้ำนี่ครับของอ่างเก็บน้ำพุทธอุทยานชุมชนโนนจานครับท่านผู้ชมครับเออนี่มือผู้สื่อข่าวก็ได้มาครับสังเกต
อ่าขอบคุณไอ้ชลประทานนะครับที่ปล่อยน้ำมาให้ พี่น้องอำนาจเจริญเฮาได้เด็ดครับ
โอ้ ขายดีวะไง ขายดีวะ เนี่ยนี่ดีวะครับนี่
ครับดีแบบแบบนี้ดีครับกับขอบคุณขอบคุณอ่า หน่วยงานต่างๆบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานชลประทานบ่ว่าจะเป็นหน่วยงาน
เออ ชุมชนเนาะ
ชุมชนครับ
เป็นพร้อมใจกันเนาะ
ที่ที่ที่เพิ่นพร้อมใจที่เปิดน้ำมาให้ลูกให้หลานเฮาเล่น
โอ
ครับ
้
อีกถ้าฮอดมือนั่น
เออ
ก็คงจะคนคงจะหลายกว่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่
อ่ะ ครับ ครับ
ขอบคุณทุกหน่วยงานขอบคุณ
อยากจะฝากกับผู้ที่มาท่องเที่ยวมาอย่างได้บ่ครับพวกเอาของอยู่ของกินมากินเลยให้เก็บนี่ครับ
ครับผม ครับก็ ก็ก็ขอฝากอ่าพ่อค้าแม่ขายนะครับเด้อว่าให้รักษาความสะอาดซอยกันนะครับเพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาบัน
โอ้ เออ
อ่าคลองชลประทานบ้านโนนจานของเฮานะครับ
โอ้ครับครับ
ซอยกันเป็นหน้าเป็นตาครับพ่อค้าแม่ขาย
ผู้มาเที่ยวก็เก็บขยะไปใส่
ครับผู้มาเที่ยว
เพิ่นมี ครับเพิ่นมีถุงดำไม่ใช่บ่ครับนี่
ซื้อ มีมีครับถุงดำมี
โอ้นี่นี่บ่ครับแบบแบบนี้ครับแบบแบบนี้บ่
มีเพิ่นเพิ่นหอย นี่ครับนี่ครับแบบนี้ครับ
โอ
มันก็สิหอยตามเป็นแถว
้ โอ้ซอยกันเนาะ
ลำคลองไปครับ อ่าซอยกันเบิงซอยกันดูแล อ่าบ่ว่าจะพาลูกหลานมาเล่นกับผู้ปกครองกับซอย
เบิ่งเบิ่งน้ำ
เบิ่งเบิ่งลูกหลานของท่านนำ
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยของลูกของหลานนำนำครับ
โอ้
การเล่นน้ำครับ
แบบนี้เนาะครับเนาะแบบนี้เนาะ
ตอนนี้